You said never let me go. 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 You said never let me go.
ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเจียงฮายนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับมานะครับถ่ายนะครับรีวิวนะฮะ เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายทำนะครับแล้วก็พามาชมนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับยี่ห้อ Honda นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่าย YAMAHA ในคลาสสามร้อยเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือนี่นะฮะ X-Max นะครับตระกูล Max ทั้งหลายนะครับผมจะมีตระกูล Max ก็จะมี N-Max นะครับแล้วก็มี X-Max แล้วก็ตัวที่ ใหญ่ที่สุดก็จะเป็น T-Max นะครับซึ่งวันนี้นะฮะผมก็มาถ่ายเจ้า T-Max ของผมนะครับซึ่งความจริงๆแล้วก็คือผมถอยผมซื้อมาได้สักสักพักแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่า ติดภารกิจต่างๆนะครับวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยถือโอกาสมาล้างรถนะครับ ล้างให้เขาเงางามอีกสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับจำได้นะครับก็ ผมนะครับใช้ของ ค่าย Honda นะครับเป็นเจ้า พี ซี เอ็กซ์ นะครับหกล้ออ่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบเนาะ ซึ่งเอาไว้วิ่งแก๊ปนะครับแล้วก็ ผมก็ได้นะครับเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนแบ่งปันเนาะ ให้กับ น้องในกลุ่มนะครับเอาไปใช้นะครับ แล้วก็ไปถอยเจ้า Xmax ตัวนี้มานะครับซึ่ง ไอตัว พี ซี เอ็กซ์ ถามว่าดีไหมค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเขาพาผมไปเที่ยวทุกที่เลยนะครับแล้วก็ สืบเนื่องจากเรานะฮะชอบมอเตอร์ไซค์เราก็อยากได้มอเตอร์ไซค์ที่ มีความ อ่า ซีซีที่สูงกว่านะครับ มันขับลื่นกว่าขับทางไกลได้ดีกว่าว่างั้นนะฮะก็เลยตัดสินใจนะฮะแบ่ง เจ้า พี ซี เอ็กซ์ ไปให้น้องแล้วก็เอาตัว X-Max มานะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีเสียงรถที่ผ่านมาเพราะว่าบ้านติดถนนใหญ่นะครับเขาถมดินนะมันก็เลยมีเสียงนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ นี่นะครับเจ้า Xmax นะครับ Connected นะครับ สองพันยี่สิบสาม ใหม่ล่าสุดนะครับ สามร้อยซีซีนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับจริงๆผมอยากได้สีแดงมากนะฮะแต่เผอิญว่าสีแดงหาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับมันได้แต่สีดำมีแต่สีดำสีน้ำเงินผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรสีดำก็สีดำมันดุดันดีเนาะก็ไม่ว่ากันไปนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ทำมาใหม่นะครับเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับสองจอนะฮะถ้าจำไม่ผิดข้อมูลทางเทคนิคก็คือตัวนี้เป็น แอล ซี ดี ตัวนี้เป็น อะไรอ่ะผมจำจำชื่อไม่ได้แต่แต่ถามว่าสวยไหมสวยครับสวยมากๆบางคนบางท่านบอกว่าตัวเก่าเจนเก่าตัวสองพันยี่สิบสองอ่ะสวยกว่าแต่ความเป็นจริงผมมาดูตัวสองพันยี่สิบสาม Connected ตัวนี้สวยนะ ทรงมันได้มากเลยดูดิเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างให้ดูเนี่ย มันก็โอ้ยมันมันคันคันเบลเลอร์เลยนะฮะท่านผู้ชม ผมตัวเล็กนิดเดียวอ่ะจริงผมเป็นคนตัวอ้วนตัวใหญ่นะ แต่พอมานั่งเขานี่ตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียวเลยผมนี่ฮะ ผมเปิดให้ดูกุญแจ keyless กุญแจแบบนี้ ก็ เหมือนเดิมนะครับรุ่นเดิม เบ้าเดิมเลยนี่นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นี่มันก็จะบอกว่าการไม่ใส่ใจในการขับขี่อาจจะทำให้เสียชีวิตก็เราก็ยอมรับ นี่แล้วมันจะมีชุด control ตรงนี้นะฮะนี่ฮะ นี่เราก็กดโอเคไปนี่มันก็จะเป็นนี้ เนี่ยผมวิ่งได้สิบสามกิโลละนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันถามว่าเปลืองไหมผมขับไม่ค่อยไวนะครับผมขับแค่ห้าหกสิบนะห้าหกสิบสำหรับผมนี่ไวนะ ในคลาสสามร้อยเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยบิดเยอะเท่าไหร่ก็ขับแค่ห้าหกสิบแค่นั้นนะฮะ น้ำมันเติมมาตอนแรกเติมมาสามร้อยนะครับ ออกศูนย์มาเลยนะเติมสามร้อยบาทเนี่ยมันได้สี่ขีด ตอนนี้ลดไปแค่ขีดเดียวเหลือสามขีดถือว่าโอเคนะครับดูหน้าจอต่างๆนะฮะถ้าเรามีชุด control ตรงนี้นะเราก็กดเข้าไปได้นะฮะนี่ครับโอ้ยมันมันมัน perfect มากเลยนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจที่จะขับเอาไปเที่ยวขับ ใช้ชีวิตประจำวันก็ถือว่าใช้ได้นะฮะมีดนตรีนะฮะดนตรีตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันต้องต่อกับบลูทูธเพื่อที่จะออก อ่าเข้าหูฟังของเรานะครับแล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆสภาพอากาศนี่มีบอกสภาพอากาศด้วยเช้านี้สิบหกองศา การแจ้งเตือนต่างๆการนำทางอันนี้นะมันต้องใช้กับแอปการมินในมือถือนะครับซึ่งมันต้องพ่วงต่อกันนะมันถึงจะใช้ได้นะครับ ถามว่าตัวนี้ อ่าเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นะฮะ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพามาดู จุดต่างๆนะฮะอันนี้ก็กดปึ้ง ไอ้เก๊ล็อกตรงนี้นะครับมีที่ชาร์จบุหรี่นะฮะ นี่นะครับเป็นสิบสองโวลต์เราต้องซื้อมาเสียบนะ ความลึกก็พอดีนะครับเก็บมือถือได้นะครับไอ้ตัวนี้ล็อกนะฮะแต่ไอ้ตัวข้างนี้เป็นเมนนวลใช้ได้เลยนี่ ตัวนี้ล็อกไม่ได้นะครับ นะฮะ แล้วก็ใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะเปิดตรงนี้นะครับถามว่า U-Box ใหญ่ไหม มันจะเล็กกว่าของปี สองพันยี่สิบสอง เป็นนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีส่วนเว้าตรงนี้ที่เขาดีไซน์เบาะมาใหม่นะฮะ มันก็เลยทำให้เบาะเล็ก ไปนิดนึงแต่ก็สามารถ เก็บหมวกกันน็อกได้สองใบนะครับ นะฮะ นี่ครับกว้างมากนะครับ กว้างมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผมขับ พี ซี เอ็กซ์ นะคันเล็กอ่ะ ผมว่าเบาะกว้างแล้วมาเจอไอ้ตัวนี้แม่งโคตรกว้างกว่าเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เก็บได้แบบจุใจเลยนะฮะ ที่สำคัญมันมีไฟนะครับ ตัวเก่าผมไม่มีนะไฟเนี่ยไม่มี นะครับ รถผลิตปีไหนรถ ผลิต ปีที่แล้วนะครับเดือนสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็จะมีคู่มือต่างๆเป็นเอกสารต่างๆที่ทางร้านให้มานะครับ นี่ฮะ สวยมากชอบชอบครับ เดี๋ยว อ่าโปรเจกต์หน้านะครับผมจะทำอะไรกับเจ้าตัวนี้ผมคิดว่า ผมน่าจะไปเปลี่ยนโช้ค นะครับเปลี่ยนโช้คหลัง นะครับเปลี่ยนโช้คหลังซึ่งโช้คที่มองมองดูน่าจะเป็น P P อะไรนะอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ ถ้าไม่ yss ก็เป็น P O L อะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้ แต่ yss ก็ใช้ดีนะครับผมใช้มาตัวเดิมเนี่ย ใช้ดีดีมากนะครับ จุดต่างๆนะครับชุดสีแฟริ่ง ดีครับไม่ดังนะฮะไม่ดังเหมือนตัวเก่าผมนะอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อวยนะครับ ไม่ดังนะครับชุดสีไม่ดังนะครับแน่นปึ๊ก นะฮะ แต่ถามว่า งานงานความละเอียดเนี่ยของจุดต่างๆเนี่ยผมว่า ตัวรถเดิมผมค่ายนั้นทำได้ดีกว่าเยอะมากอันนี้บอกตรงๆเลยนะ ทำได้ดีกว่าเยอะมาก ซึ่ง ของ YAMAHA ก็ขอตินิดนึงนะครับคุณอ่ามันมันบางจุดบางอะไรเนี่ยมันมันไม่ค่อยเนียนเนาะ นะครับมันไม่ค่อยเนียนนะครับ สู้ของ อีกค่ายหนึ่งไม่ได้นะครับอันนี้บอกบอกตามตรงเลยนะฮะ แล้วก็ชิวหน้านะครับ ตัวนี้สามารถแกะได้นะขยับได้ขึ้นอีกประมาณห้าเซนนะฮะ มันจะมีน็อตตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ ขันน็อตเสร็จแล้วก็ปรับขึ้นได้ นะครับ ไฟเลี้ยวสวยครับย้ายมาอยู่ข้างบนไฟหน้านี่เป็นตัว X นะฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ฮะ อันนี้ฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับ มันใหญ่มากอะคันเบลเลอร์เลย เออ หนักมากผมหนักนะผมว่าแฟนซ้อนนี่แบบหนักเลยนะ ต้องประคองกันดีๆอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเราเปิดเปิดสวิตช์ไว้เนี่ย ถึงเวลาของมันถ้าเราไม่สตาร์ทรถมันก็จะดังนี้เราก็ต้องปิดสวิตช์ นะฮะ ดูเครื่องเครื่องก็ใหญ่นะครับ นะฮะ ท่านไหนที่เคยใช้มาก่อนนะครับจะทราบดีนะเรื่องโช้ค standard ของเขานะมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันไปนะตามงบตามอะไรนะครับ นะฮะ สวยครับสวยมากๆนะครับนี่ผมก็เพิ่งล้างไป ชอบครับผมชอบเพราะผมไม่เคยขับรถโตแบบไม่เคยขับรถใหญ่แบบนี้นะฮะ มันเลยทีเดียวบิดนี่ลื่นเลยนะฮะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่จากตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ มีบางท่านถามผมว่าเอาคันนี้มาจะไปวิ่งแก๊ปไหม ผมบอกว่าเออเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้วิ่งแก๊ปแล้วนะครับสัญญาณน่าจะ น่าจะตัดผมแล้วเพราะผมไม่ได้วิ่งมาเป็นจะเป็นปีแล้วนะ เพราะว่าผมก็มีภารกิจต่างๆเนาะไม่ค่อยได้วิ่งแก๊ป นะครับ จับนู่นจับนี่มาใส่นิดนึงก็สวยนะรถนะ เดี๋ยวค่อยๆขยายกันไปนะครับ ตอนนี้ขับเดิมๆก่อนนะฮะเดิมๆก็เท่แล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ นี่ฮะ ครับ แล้วก็ ยอมรับไปก่อนนะครับแต่สตาร์ทง่ายมากนะครับ บีบบีบข้างเดียวนะฮะ จึ๊กเลย นี่ติดแล้วนะครับ นะฮะ ดูไฟหน้าครับ อันนี้มันออกเป็นตัว X เลยนะฮะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย จึ๊บจึ๊บเนี่ย สว่างนะ ผมว่าสว่างเลยทีเดียวแหละมันจะไปแยงตา อ่า เพื่อนเริ่มถนนเนี่ยแต่ต้องหาวิธีปรับไฟให้มันลงนิดนึงมันไปแยงตาเขา ขนาดไฟต่ำนะฮะเปิดไฟสูงนี่ไปเลยบน บนต้นไม้เลยนะครับท่านผู้ชม ดูไฟท้ายดูไฟท้าย นี่ โอ้อย่างเท่เลย นะครับ ล้อหลังก็เป็นระบบ เอ บี เอส นะฮะล้อหน้าก็ เอ บี เอส นะครับหายห่วงนะครับ มันสวยจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นวัดรอบนะครับนี่ โอเค นะครับ เดี๋ยวนะครับผมมีโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนอะไรแต่งตัวไหนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะนะครับมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ถามว่าท่านใดนะครับที่กำลัง จะตัดสินใจนะครับซื้อเจ้า YAMAHA Xmax นะฮะ สองพันยี่สิบสาม นะครับตัว CONNECTED ใหม่ล่าสุดตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่า ท่านคิดไม่ผิดนะฮะท่าน คิดถูกแล้วนะครับที่เสียเงินนะครับ คันนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งแสน แปดหมื่น เก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับตามราคาที่เขาเปิดเลยนะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่คิดว่าจะซื้อก็ จัดเลยครับคุ้มค่าครับขับสนุกครับ รับรองท่านไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอนะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในช่องของผมนะครับ หนึ่งไลค์นะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งซับ หนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะครับท่านไหนที่ชอบตระกูลแม็กเหมือนกันก็ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับสไตล์แบบนี้แต่งแบบไหนสวยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โอเคนะครับไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา รออะไรล่ะครับ กดเลยสิ กดเลย